MEA Smart Life มีประโยชน์โหลดกันเถอะ ชีวิตเยอะเรื่องก็มาก ยากจะ memory เช็คประวัติดูยอดย้อนหลังจ่ายวันนั้นเอ๊ะ หรือวันนี้ ตรวจยอดปั๊บ รู้ทันทีสถานที่มีบอกเลย ชีวิตเก๋ๆด้วย MEA Smart Life ทำไว้ให้ใช้ได้ทุกที่ ดับที่บ้านแจ้งได้ อยู่ที่ไหนก็แจ้งได้ทันที ประกาศล่วงหน้าก็มี แสดงไว้ให้รู้ชัวร์แอปพลิเคชันที่คุณต้องมีไว้ แอปโดนใจเรื่องไฟฟ้ามีทุกเรื่อง แอปสุดสะดวกให้บริการแล้วทั่วทั้งเมือง แอปครบเครื่องเรื่องดีๆมีให้คุณ จึงแจ้งประกาศให้ใช้ทั่วกันแล้ววันนี้ แอปคุณใช้ไฟให้โหลดฟรีมีแต่ไม่ขาย Smart Life ให้ชีวิตชิลได้ชิลต่อไป การไฟฟ้านครหลวงจัดให้ด้วยใจนี้นี่เอง